เมื่อวานนี้นะครับผมพูดถึงเรื่องของการเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มัน ยืดเยื้อคาราคาซังแล้วก็บอกเหตุผลว่าที่ผมไม่ค่อย เอาข่าวเรื่องนี้มาเล่นไม่ค่อยที่จะเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังไม่ใช่อะไร คือมันน่ารำคาญนะครับสำหรับผมเนี่ยเห็นแล้วมันน่ารำคาญมันเห็นแล้วแบบ แหมมัน มันรู้สึกแบบ หงุดหงิดตามง่ามนิ้วมือง่ามนิ้วเท้าอ่ะนะคือแบบอะไรของพวกมึงวะนะทำไมมันทำไมมันยืดเยื้อคาราคาซังทีตอนพวกมึงมาซื้อเนี่ย ย้อนกลับไปปีสองพันห้า ไม่เห็นมันยืดเยื้อไม่เห็นมันคาราคาซังไม่เห็นมันแบบโอ้โห ยืดยาวดราม่าเป็นหนังชีวิตอะไรแบบนี้เลยแล้วเป็นไงล่ะ นะเมื่อวานเนี้ยมีข่าวนะครับว่า ท่านชีค ยัสซิม นะบางทีเมื่อเมื่อวานนี้มีคนทักบอกผมพูดชื่อท่านชีคจัสมิน <laughs> บางทีเขาเรียกว่า มันลื่นหลุดปากนะบางทีมันแบบมันเผลอพลั้งปากไปภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า slip of the tongue <laughs> ลิ้นมันลื่นนะบางทีคิดอย่างนะครับแต่สิ่งที่พ่นออกมาจากปากเนี่ยมันก็กลายเป็นอีกอย่างอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคือเมื่อวานเนี้ย ผมเล่าให้ฟังเวลาท่านชีค จัสซิมเออใช่ไหมจัสจัสซิมนะพูดถูกนะ นะครับว่าเปิด ลงทะเบียนนะฮะจดทะเบียนบริษัทในอังกฤษ ปุ๊บนะมีข่าวว่า ริโอเฟอร์ดินานด์นะฮะตอนนี้ก็ ประมาณว่าเป็นวงในของแมนยูอะนะก็ ประกาศว่าแมนยูเนี่ยน่าจะเป็นของกาตาร์แน่นอนนะครับไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดโอ้เมื่อวานนี้เด็กผีก็กระดีกระดากันใหญ่พอมีข่าวว่า จะเป็นของท่านชีคทีไรเนี่ยนะก็จะดีใจก็ มันมีตัวอย่างไงตัวอย่างจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ตัวอย่างจาก พี เอส เช อย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็เออให้มันก็พอมี ความหวังมีความฝันได้ พอมาวันนี้กลายเป็นว่าอ้าวไม่ใช่อีกแล้ว นะฮะไม่ใช่อีกแล้ว กลายเป็นว่าทุกอย่างยังไม่แน่นอนแล้วก็วันนี้มีข่าวมาอีกว่าการเจรจา นะครับการประมูล ระหว่างทั้งสองเจ้าที่อยากจะซื้อนะฮะทั้งกลุ่มของ ท่านชีค จัสซิมนะครับ จากกาตาร์อืมเนี่ยชื่อมันพูดแล้วมันตะกุกตะกักแล้วก็ เซอร์จิมนะฮะหรือจิมแรดคลิฟนะครับจากเอเนออสนะครับแล้วก็ฝ่ายของเจ้าของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือตระกูลเกลเซอร์ก็จะมีอัฟรามเกลเซอร์มีโจเอลเกลเซอร์มีไบรอันเกลเซอร์มีดาร์ซี่เกลเซอร์โคตรพ่อโคตรแม่นะฮะไอ้พวกเคียเนี่ยนะมันก็ ยื้อไปยื้อกันมาเขาบอกว่าบางทีอาจจะยืดเยื้อ ไปจนถึงช่วง เปิดฤดูกาลเลยทีเดียวโอ้โหไอ้สัตว์นะตอนนี้ ตลาดเปิดแล้วนะครับตลาดลูกหนังเปิดแล้วเราก็จะเห็นข่าวนะครับ เราจะเห็นข่าว การซื้อตัวผู้เล่นคนนั้นคนนี้เอาอย่างง่ายๆอย่างพวก พวกพี่พรีนี่เขาก็เปิดตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไปตั้งนานแล้วนะฮะเมื่อวานนี้ เรอัลมาดริดเขาก็เปิดตัว นักเตะใหม่อย่างจูดเบลลิงแฮมพร้อมกับ หมายเลขห้าโอ้โหนะเขาก็เนี่ยกระดีกระดากันไป ส่วนของแมนยู <laughs> มีแต่ข่าวนะมีแต่ข่าวไม่มีความคืบหน้าอะไรเท่านั้นไม่พอนะครับมีโอกาสสูงมาก ที่จะแดกแห้วกระป๋องนะครับใครเป็นเป้าหมาย นะอ่ะยกตัวอย่างเช่น คิมมินแชร์ปราการหลังยอดเยี่ยมเกาโชเซเรียอาคนล่าสุด ของนาโปลีนะครับตอนแรกเนี่ยเป็นเป้าหมายของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยังต้องการเซนเตอร์แบ็กมาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับแล้วก็นักเตะเกาหลีใต้พวกนี้ มี ค่าฉีกสัญญาในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงพูดง่ายว่าพอถึงเดือนกรกฎาคมค่าฉีกสัญญาสามารถทำงานได้นะครับตรงจุดนี้ต้นสังกัดไม่สามารถที่จะเหนี่ยวรั้งได้นะครับถ้า ทีมที่อยากจะได้จ่ายยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาที่ทำกันไว้ก็ไม่แพงด้วยประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบสอง ล้านปอนด์ ปัญหาคือล่าสุดเนี่ย กำลังจะเสร็จ พี่เสือพี่เสือกำลังจะฆ่าไปแหลกนะฮะพี่เสือก็คือบาเยิร์นมิวนิกดูแล้วเขาเอาจริงเอาจังกว่าถามว่าทำไมแมนยูไม่เอาจริงเอาจังก็นี่ไง ก็ทีมทำงานเดิมมันก็เฮงซวยอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เจ้าของทีมก็รู้ๆกันอยู่กำลังจะขายตกลงจะขายไม่ขายขายไม่ขายมันก็ยังไม่มันก็ยังไม่อยากจะไปเสียตังค์อะไรแบบนี้ แถมยังต้องมาวุ่นวายขายปลาช่อนนะฮะเรื่องของการเจรจาการยื่นประมูลอีก ไอ้ห่าทีมอื่นเขาไปกันแล้ว นะแมนยูก็ยังนิ่งๆอยู่ นะคิมมินแชร์เอาตรงๆนะ เป็นกองหลังที่ผมเคยดูฟอร์มแล้วผมชอบ อยากได้นะครับเพียงแต่ว่า ลึกๆแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ถ้าให้ วิเคราะห์ เสร็จ เสร็จพี่เสือนะฮะเสร็จพี่เสือไม่น่ารอด คงจะย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับในขณะที่ ดิแคนไรส์นะครับเป็นข่าวกับอาร์เซนอล รุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เวสต์แฮมเนี่ยตั้งค่า ตั้งค่าตัวของดิแคนไรส์มิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติอังกฤษไว้เนี่ย นะตามข่าวคือหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์วันก่อนมีข่าวนะว่าอาร์เซนอลเนี่ย ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวไปเก้าสิบล้านปอนด์ ถูกปัดตกในทันทีเพราะว่าไม่ถึงเกณฑ์ที่ตั้งเอาไว้ก็คืออย่างต่ำๆต้องมีทะลุหนึ่งร้อยล้านต้องมีหลักหนึ่งร้อยล้านก็ตามข่าวนะฮะก็มีอาร์เซนอลเนี่ยกำลังจะยื่นอีกครั้งพร้อมที่จะ ทุบทำลายกระทืบสถิติการ ซื้อตัวผู้เล่นที่แพงที่สุดของตัวเองให้มันแหลกสลายคาตีนในขณะที่แมนยูก็ นิ่งๆเงียบๆแฟนบอลก็เนี่ยทำตาแบบเนี้ย ทำตาปริบๆ แฮร์รี่เคนนะครับ ข่าวล่าสุดก็ บอกว่าแมนยูน่าจะถอนทุนแล้วล่ะ นะครับเพราะว่ารับ ค่าตัวที่มันรุนแรงเกินเหตุไม่ไหวแล้วก็ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด ดานิเอลเลวีประธานสโมสรคลับไก่ ไม่ต้องการที่จะขายดาวถล่มประตูผู้นี้ให้กับทีมในลีกเดียวกันอย่างพรีเมียร์ลีก <laughs> อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแฮร์รี่เคนนะครับว่า อยากจะย้ายไปต่างแดนหรือเปล่าเพราะว่า มี ตามข่าวเนี่ยมีทีมที่เมียงมองอยู่จะเข้ามาจีบเนี่ย ชัดๆเลยก็คือเรอัลมาดริดจะไปแทนคาริมเบนเซม่า อีกทีมหนึ่งก็คือพี่เสืออีกแล้วนะฮะยังไม่มีศูนย์หน้า ระดับตีนพระกาฬแบบเป็นตัวเป็นตน โอ้โหถ้าได้แฮร์รี่เคนไปนี่เสือติดปีกเลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับเจ้าตัวว่าจะยอมทิ้งสถิติการลุ้นสถิติ เป็นดาวซันโวตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกที่ตอนนี้ตามหลังแค่คนเดียวคือลันเชลเลอร์หรือเปล่าเท่านั้นเองแต่ชัดเจนนะว่าสเปอร์ เขาไม่ต้องการขายให้กับทีมในอังกฤษไม่ต้องการขายให้กับ อืมโทษนะอะไรติดฟันไม่รู้ ไม่ต้องการขายให้กับแมนยูไม่ต้องการขายให้กับเชลซีนะอาร์เซนอลนี่ก็เลิกคิดไปได้เลยก็นี่แหละครับ นะการมีเจ้าของทีมที่เฮงซวย นึกถึงแต่ นึกถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง นะครับไปกู้เงินมาเป็นหนี้เป็นสิน เวลามันได้ผลกำไรนะครับมันก็จะเอาไปใช้หนี้ให้ตัวเองก่อนแทนที่จะเอามาทำนุบำรุงสโมสรบางคนบอกโอ้ยแมนยูก็ใช้เงินเยอะนะก็เข้าใจก็ใช้เงินเยอะใช้เงินเยอะไม่น้อยกว่าแมนซิตี้ด้วยซ้ำเพียงแต่ว่า ด้วยตัวเองอะนะด้วยผลประกอบการด้วยความโด่งดังด้วยความนิยมเนี่ย มันควรจะได้มากกว่านี้มันควรจะมีการบริหารงานที่มันดีกว่านี้นะครับก็ อ่ะรอลุ้นกันต่อไปตามข่าวเขาบอกว่ากว่าจะเปลี่ยนกว่าจะเจรจากันรู้ล่วงนู่นเผลอๆอาจจะ เปิดฤดูกาล <laughs> เหี้ย